ดึงฝ่าขาว
แอ๊ดเทวดากำลังเอาบั้งไฟเข้าฐาน เอาบั้งไฟเทียบเข้าฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนยังติดตลอดเด้อท่าน
อ่ะเบิ่งกันไป คอยโยกคอยเบียด เข่าหลังได้หรือไม่
ขอหลังได้นะ
อ่ะอยู่หลังกับพี่น้องเป็นเป็นแดงนะครับก้อนเฉียงเฉียงนี่ท่านขาวเฉียงเฉียงนี่ตอนนี้สองร้อยกับสิบนะครับ อยู่ในตอนนี้ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อ ยี่สิบผ่าน ตำแหน่งหางอยู่หลังเมฆ
แอ๊ดเทวดากำลังเอาบั้งไฟ
หลุดหลอดออกมาพี่น้องกันจังรุ่นจังเบิ่งกัน
มัด เดี๋ยวขึ้นฐาน
ออกมาแล้วนะครับ ฝาขาวขาว ดูกันที่ระดับเลยครับ สองร้อยห้าสิบ ผ่าน ระดับระดับระดับ
อ่ะ
เทิงช่องน้ำเงินท่าน
ครับผมกับตาเบาชัดเจนนะครับเบิ่งเด้อท่านเด้อ
เอาบั้งไฟขึ้นฐานคือ
เบิ่งนะครับเบิ่ง
ทีมงานแอ๊ดเทวดามือน้ำซาลิเปา
หลุดหลอดออกจากขาวเป็นน้ำเงิน หัวด้านขวาหางด้านซ้าย สองร้อยเจ็ดสิบห้าผ่าน ครับผม
ครับมีความเบานะครับ แต่ว่าเป็นระดับอย่างเดียว
ครับ
เอาบั้งไฟเทียบเข้าฐานคล้องต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย เบา ระดับระดับ
มุมหลังฐานของทีมงานแอ๊ดเทวดากำลังตกแต่งอยู่บนฐาน ตกแต่งอยู่คนบังไฟนั่นคือดอมกับดอมดำ
กับพี่น้องเส้นพันแดงนะครับบังไฟของทีมงานแอดเทวดา กับตอนนี้ทางช่าง กับจตุปัจจัยมีอยู่สิบสามกำปั้น จตุปัจจัยมีอยู่สิบสามกำปั้นครับเจ็ดสิบห้าร้อยนะครับ อยากร่วมสนุกกับพี่กับน้องในตัวเลข ห้าสิบสี่ร้อยนะครับอยากท่านอ่ะมามาคุยเนื่องจากทางแอดเทวดาล่วงหล่นมาอยู่หลายบังนะครับ เชิญท่าน พอใจกันและกันนะท่านเด้อ พอใจกันและกันจังคุย
ผู้ให้การสนับสนุนทีมงานแอดเทวดา บางตัวทีมงานของหนุ่มมหาเป็นว่าลูกพี่
ของหนุ่มมหา
หนุ่มมหาแล้ว
นครบัวงาม
ครับผม
ทองภักดีกระลอกน้อย
สอลักลับ
เออกระต่อลงไป
เลขกำกับข้างขวดสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าคะแนน ตอนนี้กำลัง พันต่อล่อต่อสายไฟเป็นขั้นตอนสุดท้าย ในการตกแต่ง ชลิเปากำลังปกกาบกล้วยกันไฟ
กระบังไปอยู่บนฐานบางมองบางบอนก็มาจากเอธิโอเปีย การไทยตำไทยสูงมันจึงได้เกิด
นี่คือการ ไหว้เจ้าที่เจ้าทานของ
ห้าสิบ
ชาลีเปา
สี่ร้อยห้าคะแนนน่ะคือเลขหมวก เพราะว่าไป เพื่อมันเกิดมันเป็นทุกคนอยากเลยครับไปนอน จะต้องดูแลแรง
นี่คือทีมงานแอ๊ดเทวดากำลังสิปล่อยออกจากฐาน เลขกำกับสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้า
ขอบคุณท่านสสสุภาพร ขอบคุณท่าน ทางเสียโย ผู้นำมา ขอเชิญ ตรงตุ่ม
สาม สองหนึ่งไป
ลำดาบรุนแรงมากๆท่าน ลำดาบรุนแรง ออกจากฐาน
เบิ่งกันไปก่อน
กันไปก่อน
ดูกันไป
ลุง ลุงแรงต่อ
อ่ะดูกันไป อ่ะ เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
กันไป เรื่อยๆ
ได้มากหน่อยสำไหน เลขห้าสิบหกสิบเกิด
เป็นไปอีกแล้ว รอหัวไฟแย้ม
ก็ น้องผู้บนน้ำมาผมก็เคยเห็นนะครับ แต่ผมไม่ ลำดับรุนแรงละกาโยก องศาตรงตรงเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ เบิ่งกันไปเรื่อย
เป็นรูปเห็นอ้วนๆนะครับ
ๆครับแปดสิบห้าคะแนนผ่าน
เป็นรูปเห็นอ้วน
ลงไกลจากพี่จากน้อง
ที่นี่
ดาบบานเพื่อเวอร์ดอมเลย ตัวอ้วนนะตัวอ้วนนะ
วนกันไปเรื่อยๆเลื่อนกันไปเรื่อยๆ
แต่ว่า แอ๊ดเทวดานะ เบิ่งกันไปดูกันไป
รอคำตอบสุดท้ายว่าจะเป็นจังไดแอ๊ดเทวดา
อ่ะ
สี่นาทีผ่าน
เบิ่งซะลิเป่า
โอ้ยดูออกจากบริเวณงานเลยเด้อจากเลย
เบิ่งครับเบิ่ง
อีกรอยนึงได้บ่
เบิ่งยังซี่
ดูกันเลย
ครับ ครับตรงๆนะครับตรงๆทันหกสิบผ่าน นะ ครับตรงนี้ตรงนี้ตามลักษณะ ที่พอแล้วตรงนี้โซ่บริเวณน้ำนะครับแถวๆนี้นะครับ ดูกันไปแล้ว เจ็ดสิบห้าผ่าน
นี่ครับ เบิ่งไฟ
คอยโยกคอยหมุน แปดสิบ เก้าสิบผ่าน
นี่เรามันมาใกล้ๆเข้าเลยเราก็สีน้ำหนักลงหลายอยู่นะ
นะครับ
นะรุ่นนะครับรุ่นเกิดท่านรุ่นเกิด
ลุ้นระทึกท่าน
ห้าคะแนนผ่าน สามร้อยสี่สิบสามร้อยยี่สิบผ่าน
ยี่สิบ ดูให้ดีดูให้ดี
ไป สามร้อย สามสิบผ่าน
สามร้อยสาม
โชคไขมันมัน สี่สิบ ผ่าน
สี่สิบผ่าน
นี่คือของแท้ ห้าสิบผ่าน
ปลอดภัยแล้ว
นะเดินกันเร็วเดินกันเร็ว หกสิบ ผ่าน ยังทำได้ยัง การ คอยโยกคอยเคลื่อน ตามลงมา
มาเริ่ม
เติม ทำครับ สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ แอ๊ด
สามร้อยเจ็ดสิบ
เทวดา
นี่คือปีศาจหางนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยของเขาดีจริงๆ
เป็นบั้งไฟ ลำยางแห้งแต่ก็เจ้าได้ แอ๊ดเทวดา